คุณผู้ชมคะหลังจากที่นายวรวีมักกุดีนะคะถูกสั่งพักงานไปเป็นเวลา 90 วันนับตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดค่ะฟีฟ่ามีการสั่งปลดสภากรรมการสมาคมฟุตบอลนะคะโดยตั้งกรรมการกลางชุดใหม่ขึ้นมา 6 คนทำหน้าที่แทนรวมถึงการควบคุมและจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมด้วยซึ่งกำหนดไว้นะคะว่าต้องจัดการเลือกตั้งภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
World Cup.
คณะกรรมการฉุกเฉินของฟีฟ่า เผย การพิจารณาหลังจากส่งตัวแทนมาหารือสถานการณ์
This is obviously a multi-billion dollar operation, and
การเลือกตั้งสมาคมฟุตบอล
the FIFA Exco and FIFA.
รวมถึงตัวแทนสมาคม AFC และกกท.เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยล่าสุดมีคำสั่งปลดสภากรรมการสมาคมฟุตบอลและแต่งตั้งกรรมการกลาง 6 คนขึ้นมาทำหน้าที่แทน ซึ่งก็มีการระบุว่าคณะกรรมการกลางมีหน้าที่รวมถึงการแก้ไขข้อบังคับและจัดการเลือกตั้งให้ได้มาซึ่งสภากรรมการชุดใหม่ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปีหน้า โดยการตัดสินของฟีฟ่าในการแต่งตั้งกรรมการกลางนั้นเป็นไปตามข้อเท็จจริงหลังจากสภากรรมการได้สั่งเลื่อนการเลือกตั้งจากวันที่ 17 ตุลาคมออกไป และการตั้งคณะกรรมการกลางถือเป็นมติเห็นชอบจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้หารือร่วมกันกับ AFC และตัวแทนของฟีฟ่าระหว่างที่เดินทางมาประเทศไทยรวมถึงการหารือร่วมกับฝ่ายตรงข้ามและการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ คราวนี้มาดูนะคะว่าคณะกรรมการกลางที่ตั้งขึ้นโดยฟีฟ่านั้นประกอบด้วยใครบ้างท่านแรกนะคะพลเรือเอกสุรวุฒิมหารมอดีตท่านเป็นประธานคณะกรรมการเตรียมนักกีฬาไทยเป็นประธานนะคะต่อมานายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเป็นรองประธานค่ะ ท่านต่อมานะคะนายสัตยาอรุณธารีรองอัยการสูงสุดทำหน้าที่กรรมการ นายมานิตวัฒนสารผู้อำนวยการกองนิติการกกท.นะคะก็เป็นกรรมการค่ะ นอกจากนั้นก็มีรายชื่อของนางสาวชื่นชนกสิริวัฒน์บุตรสาวของนายชัยภักดิ์สิริวัฒน์เป็นกรรมการ รวมถึงนายพินิจสศินินเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนอำนวยศิลป์ของนายวรวีและอดีตเคยเป็นเลขาธิการสมาคมฟุตบอลอยู่ในตำแหน่งเลขานุการค่ะ